ไอ้หลังมันบุม้วนมันช้า
สบายดีพี่น้องสบายดีซีทุกคู่ทุกคน สุมองสุบอลพี่น้องเนาะสบายดีตัวเนาะ โอ้ ตัวโน่พี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
หัวสาวนางก็มาซอยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ น้องเคยบอกไก่ เกี่ยวเขาซอยลุงก่อนเพิ่นว่ามื้อนี้ว้าเธอแดดแต่แท้เนาะระเบ้าเนาะ
แมน
โอ้โหโคพี่น้องพี่น้องเอ้ย ใบยามบายบายพี่น้องเนาะรอบบ่าย
พี่โน่ว่าสิเป็นลมกับบ่เป็นจักเถื่อสิเป็นนั่น
เอาแล้วนะไอ้นี่นะ
แนวกั้งห่มกับบ่เป็นจักเถื่อ
อ่ะ
มันบ่แม่นนาพวกเขา
ลมกับโบเป็นเนาะ ขี่เมฆกับโบเป็น จักแนวใดพี่น้องเอ้ย
บ่แม่นหยา
แดดขนาดรอบบ่ายนะ เมืองเมืองคนงานเฮานี่สองสี่หกแปดสิบอยู่นี่พี่น้องเอ้ยสิบทั้งเฮา สิบสองสิบสี่หกสิบแปดสาวสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดสามสิบพี่น้องเอ้ยณตอนนี้ พอดีสามสิบเลย โอ้ยมาแดดแท้พี่น้องเอ้ยมันก็สิเป็นลมคนแล้วสิเป็นลม ลมน่ะบ่มีดอกพี่น้องเอ้ยคนสิเป็นลม จวดจวดพี่น้องเอ้ยสามโมงแรงสามโมงครึ่งเลยนี่ ย่างแดดบ่ทองบ่ถอย
ลูกธรรมดา
โอ้ยกบมาเลยเปล่า ลงน้ำแล้ว
เอาลูก
จวมรถ
เขาใส่เมื่อนะคะสิบหลัง
ได้ตัว
ใส่ก็มากวาดสองโต
แถวๆนี้ เออยังใครอยู่ เบาละเบาเอา บ่ซีนแฮง เราบ่ได้ครับ
ไปก็มาอ้วน
ใส่แถวทุ่งเนี่ยบ่
นี่แหละใส่
เออแสดงว่าห้อยใส่เบ็ดแถวนั้นเบ็ดโตตัว อืม
นี่ก็ใส่
กลางคืนหรือกลางเช้าได้นะ
กลางคืน
เดี๋ยวสองตัวนะ ยามเช้าบ่ได้จ้อย อะกุย
กี่เดือนยังยัง
ลุบกันเนี่ยนะ
บ่ใส่เลย
อือ
ใจแม่มือแรงมันแดดสองมือเลย
คืออยู่เนาะหรือเปล่า ช่วงฝนตกมันก็บ่อยากกินทั้งม้วนนะพี่น้องเอ้ย
แต่ตอนฝนตกได้ฝนตกดูมันมีอาหารกินตลอดเนาะ
อือ อันนี้ยังบ่ทันสุกคักพี่น้องเอ้ยเนี่ยยังเขียวอยู่ถ้าเขาเบิ่งยามเช้าแห้งสีเขียวแห้งเนี่ย แต่ยามแลงเนี่ย ต้องให้รอสุกกว่านี้อีกจักหน่อยพี่น้องเนาะมันสุกบ่เสมอวางนะบัดสุกโพดนะ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีน้องลัง ยาวพี่น้องเอ้ยรอบบ่าย โพดโพแดดได้ละไฮเติบด้วยเนาะระบาเนาะแต่เทิงกูได้มาเนี่ย รอบแรงพี่น้องเอ้ยได้หลายไฮเติบ ร่วมด้วยช่วยกันพี่น้องเนาะ เพิ่นว่าสิเกี่ยวแต่มื้อนี้แหละลุงก็ได้ มื้ออื่นเพิ่นก็สิพักเบรกซะก่อนพักกู้ก่อนพี่น้องเอ้ย บ่ไหวยัน ฝนมาพี่น้องเอ้ย ยันพายุเข้าเอาบ่ทันเลยพี่น้องเอ้ยหลายปานนี้โอ้ ขนนี่โหบ่ง่ายเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ เขาประดับมันยังเขียวอยู่ ยามแรงๆพี่น้องเอ้ยโหแต่ว่ามันบ่แรงเด้ตะวินมันโอ้โหอ้าวเจ้ายังเจอจ่าเลยเหรอ สามโมงสามโมงครึ่งเลยเนี่ย ยังแดดเปรี้ยงอยู่ โอ้ตกคุ้มพี่น้องตกคุ้ม
เกี่ยวเขาซ่า
สบายดีเจ้สบายดี
ไปดีพี่น้อง
จ้าสิ สิเป็นลมนะอย่าฟ้าวเป็นได้
มันบ่มีลมจะเถื่อแล้วก็เลย
เออสิเป็นลมหายเนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ย
โพดโพดเลยได้
โพดโพเนาะ
ลมก็เธอหนึ่ง
สงัดคักอะไรรอเนี่ยอิงติ้งอยู่
เด้อ
เจ้านะห้วยระวังนะป้าเอ้ยมือย่างได้มือนี่
ขาสี่ขานั่นน่ะ
เออ เออโธ่เจนาแดงว่าขาสี่บางงางพี่น้องเอ้ย
เกือบแล้วบ่เกือบแล้วกันเมื่อย่างแล้วบ่
อืม โอ้ยเนาะ
คนบ่คนบักใหญ่แล้ว
อืมคนบ่คนมักใหญ่พี่น้องเอ้ย ขาจะมาสี่ปางงางมาสั่นบัดเนี่ย
ท้องตายอยู่แล้ว
อืม
ผู้น้อยล้มซะก็บ่ว่าดอก
แม่นไปเอ้ยระวังได้
คนบ่คนผู้ใหญ่ล้มว้ายไล่แหลก
อ่ะ <laughs> ยาวพี่น้องเอ้ย โพดโพดแดด แดดคักแดดแน่ดิ อื่นกะกู้พี่น้องเนาะตอนเกี่ยวตัวเศร้าเนี่ย สิกู้อื่นกับตอนแรงกับมือฮื้อยังกู้อีก
สบายดีพี่น้อง
สบายดีปะ สบายดีแม่น้องอ้ายปลาอื่นพี่น้องเอ้ย มาซอย สบายดีทั้งนี้โอ้ แฟนชาวเอื่อยก็มาตัวนี้ <laughs> โอ้ยพี่น้องเนาะ โอ้
อุ้ยฮ้อนฮ้อน
ฮ้อนเนาะลุงเนาะสบายดีสบายดีลุง
ฮ้อนฮ้อนฮ้อนทำเลยก็ดี
พี่อ้ายปลาว่าพี่น้องเอ้ยลุงจอย มาซอยดำ
สบายดีเด้อ
เอ้ยทั้งนี้ปลาดำพี่น้องเอ้ย
เขาก็จะแม่นงาม
ปลาเถอะ งามเลยเนาะปลาเนาะ
อู้ผักอะไร เกี่ยวบ่ไปบ่มา เกี่ยวแต่ต้องลงตะพีดผู้แล้วมันปืดกบ
มันได้ปืดเอาเนาะ
ก็ปืดกบเคยละอันเคยกลางเคยกลางผัดบ่มาปืดซอยได้
แม่นเคยกลางผัดเมาเหยียบร้อยเข้าเมืองผู้ป้าเอ้ย
เคยกลางก็เคยละผัดบ่มาปืดกบ
หัวดีขนาดเนาะสองเคยเนี่ย รีบเข้าในเมืองหัวแท้ที่สิมาปืดซอยป้าว่าโอ้ยพี่น้องเอ้ย สองเคยผัดแล่นกลับไปหาแนวอยู่นักกินอยู่ในเมืองมาให้เพิ่น ย่านเพิ่นหิว
ปืดกบก็ได้หลายให้ตืบอยู่ดอก
อ๋อ
ถ้าแม่นบ่ปืดกบมันก็หัวแหงสิได้หลายกว่าหันอยู่ดอก
เนาะ มันก็ไป
จังหวะจังหวะว่างก็เคยละว่ะ แต่เขาบนชุกคือบ่เห็นมีหยาเคยละว่ะ
<laughs>
พอเขาชุกก็คือมีหยา
ไปว่า เขาซุกหรือหญ้าจังมาจะใช้
วู้หยาก็หลายบาท
ขึ้นมาไวๆเลยเนาะ
โอ้
โอ้ยพี่น้องเอ้ย ของป้าเนี่ยเขามันแดดบ่ได้เฮิงเลยนี่เนาะ มันเหลืองเลยนี่
เออ บ่เฮิงก็ขอให้วิทย์พ้นได้ได้
วิทย์อยู่เนาะของป้านะ มันยังเขียวซ้ำนี่นะวิทย์อยู่
ข้าวหน่อยบ่หลายไว้กินได้
เนาะ ทงนะได้ป้าทงทิมเจ้าว่านนะได้เป็นยังไง
กะพอพื้นกะกะโตมันงาม มันก็ชุกหั่นแหละ
เออ
โตมันบ่งามกะโตหากะออกก็มีโตม่านอยู่ก็มี
โดย หลายระบบเนาะ
หลายระบบ
เรื่องของป่าพี่น้องเอ้ยอาทิตย์หนึงที่สิได้เกี่ยวของเราเนี่ย ของผมมินี่ก็จังมือได้แล้วป่าเอ้ย
อืม
คำมันแดดนั่นเนี่ยก็
นางว่าอยากให้มันออกว่าช้าก่อนเลยนางว่า
ปัดโถมันสิลงพอดีแต่นี่มันยังนอน <laughs> เออ
มันนอนเลยได้ทุกนางว่า
แต่นี่มันยังนอนแหละนะป่าเอ้ยออกภาษาพายุนำเข้ามาอีกอะโก้ยแหงสิบเอ็ดเลยแหละ
นาง
อีกวันนี้แห้งคักบ่
อ๋อยาวเลยแหละ
พังเบิ้งพังเบิ้งเขาว่า เขาว่าหาหาถึง หาถึงเจ็ดใช่ไหม
มันสิมานะ
มันสิมานะ
อืมมื้อนี้เฮาวันที่สองเนาะ
แมน ท่านผู้ใดท่านผู้ใดท่านต้นนี้ก็วิทย์ไปได้นี่
เฮากัน เออ
วิทย์ไปแล้วนี่ก็ได้
เฮาก็เกี่ยวบ่มื้ออื่นเนาะ
อืม
ของเฮาน่ะหมดทงแล้วป่าเอ้ยเข้าไปห้ำน่ะก็เจ๊งแล้วเด้อฮะ
เออ
อ่ะ หน่อยบ่หลายก็ไปห้ำหันก็เจ๊งแล้วแล้ว
อืม
หาบางก้อนกันนะ
จึงมาเรื่องเอ้ย มันชุกแห้งเลยได้เข่าชุกข่อยนะ
อืม
ชุ่มแคมของหมูน่ะมันมันตายพอแล้ว
อืม
มันก้อย ห่วงมันน่ะมันดอยลงพื้นแล้ว
อืม
อ๋อมันสุกน้ำแล้วหักใบวีมันยังบ่ทันขอบ
อืม
แต่มันสุกน้ำเด้ น้ำในอุดมสมบูรณ์ มันเลยก้อยพุ่นห่วงมันพุ่นสิขาด ยาวขนาดพี่น้องเว้ย ยาวตัดแดด
อืม
สามสิบกว่าคนทั้งผู้เจ้า
แดดกระแดดอะไรอย่าโลได้มัน
แดดกระแดดแท้แดดว่าแดดบุป่านี้มนุษย์มาหน้าเลยบัดแดดก็ได้
แดดแดดแดดแปลว่าแดดตะเวนเลยมัน
อ๋อแดดตะเวนก็คักเลยพี่น้องเอ้ยบ่มีขี้ผามาบังจักดี
บ่มีหยังเลย
ลมกับบ่มี
อ๋อลมก็บ่มี
ลมก็บ่มี
เหือจะมาสัดพุดๆออกปานอาบน้ำเลย
แดดอย่างเดียวมื้อนี้
แดดขาคนแล้วก็
เออ ทงลุ่มก็เริ่มเหลืองแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ก็บ่หลายปานใดทงนะ ครึ่งมื้อ ก็แม่นว่าคนใดคนจักสิบคนนะ
สิบให้บ่
ปดจังว่าป่าซิบให้บ่
คือว่าได ทิพทางพาย
โดยครึ่ง
ป้าว่า
ครึ่งมือก็สิแล้ว
หากเขางามได้
บ่ เออ
หน้าแม่น้องเส้นโอ้เขาขัก
อืม
ห้องใด
นี่ปะ ลุ่มของเพิ่นนี่ลงไปนี่
นี่เด้ลุ่มลงไปนี่
อืม
หาเขาแม่น้องเส้นน่ะปีนี่ หญ้ายู่บ่มี
โอ้
ของป้าน่ะคันจ้ามันตายน่ะ โอ้ว่าสิบ่ซ้ำนี่พุ่นแหละ
ตอนมันขึ้นนะบ่ เออ
มันตายแบบว่าแดงด้วงก็ลงพอด้วงลงลงเหงา
แล้วเจ้าซีดยาบ่บัดนี้
ฉีดยา
โอ้ ใครอยู่
พอเอิญได้มาฉีด
ยัง ใครอยู่เพิ่นยังแก้ไขทันพี่น้องเอ้ย ก็เลยพอได้กอได้เกี่ยวซ้ำนี่แหละ
พี่น้องก็จะเห็นน้ำนักขีบเจ๊กชายแล้วก็
<laughs>
ขีบแม่น้องไก่
ตอนมันขึ้นนะ <laughs>
ป้าจนบ่อยากลงมาหรอก
เออฮอดบ่ยังมีแห้งมาเลาะอันน้ำหน้าซ้ำ
บัดคู่มือนี่มันก็เออธรรมดาอยู่
ยันอยู่หุ่นปะ เออธรรมดาซ้ำนี่
ก็โตโตส่งน่ะก็บ่ปานใดแหละกับ
อืม
หาและสี่หาและน่ะ
เป็นห้าแห้งเนาะ โอเคพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำหรับก่อนพี่น้องเอ้ย เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำจะก่อนโหลดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมก่อน ขอบคุณทุกคนในไลน์เด้อพี่น้องปองไปสุขทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องเนาะ ขอบคุณคลิปนะสำหรับคลิปนี้สบายดี